โอเคครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft นะทุกคนแล้ววันนี้เราก็เดินทางมาถึง อี พี ที่สี่แล้วนะทุกคนเออก็วันนี้ผมก็ได้ นี่ทุกคนเห็นข้างหลังผมไหมนี่ดูผมปลูกข้าวนะทุกคนเพราะผมไปเจอ พ่อค้านะเดินมาแล้วก็ ขายมันรับซื้อข้าวอะทุกคนเออแล้วมันก็จะแลกเป็น อัญมณีนะทุกคนเออซึ่งโคตรดีเลย แล้วก็วันนี้เราจะทำฟาร์มสัตว์ด้วยนะทุกคนเรามีหลายอย่างให้ทำเลยนะวันนี้ผมจะไป ขุดเพชรแล้วก็ทำประตูนรกด้วยนะก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะทุกคนไปโอเคทุกคนหลังจากที่ผมไปฟาร์มมานะ ผมก็ได้เพชรมาสิบห้าก้อนนะทุกคนเออ ก็ไปฟาร์มมานิดหน่อยนะ <laughs> มันก็ได้ประมาณนี้แหละผมไปเจอ พ่อค้านะทุกคนเออเป็นเป็นพ่อค้าที่มันมากับลาม่าเออ เนี่ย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 ขอให้เป็นคนเดิม โอ้โห ตอนแรกอะทุกคนคนคนก่อนหน้านี้คือมันจะเป็นเอาฟางไปแลกแล้วมันจะได้อัญมณีนะทุกคนเออ แล้วของคนนี้คือแบบ ก็ ก็ได้อยู่นะมั้ง ผมจะเก็บเขาไว้ก่อนนะ อยากจะเก็บเขาไว้มากเลย ชึบชึบเดี๋ยวขอเก็บไว้ อย่าเพิ่งเดิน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 โอเคนี่จะเป็น ร้านค้านะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำฟาร์ม ฟาร์มสัตว์นะทุกคน <laughs> ตอนแรกผมเจออีกคนนึงนะ แบบเอาฟางข้าวมาแลกนะทุกคนแต่ผมว่าคนนี้น่าจะคุ้มกว่านะ โอเค นี่คือร้านค้านะทุกคน อยู่โคตรไกลบ้านเลย <laughs> ผมไม่รู้ว่าพ่อค้ามันจะหายไปหรือเปล่าเพราะตัวเก่ามันหายนะทุกคนคือผมเก็บใส่ไว้ใน ผมขังเขาไว้ในหลุมนะทุกคนแล้วเขาก็หายไปไหนไม่รู้นะ เออช่างมันนะทุกคน คือ ตอนนี้อ่ะผมมีแพลนว่าผมจะทำฟาร์มวัวนะทุกคนเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยตอนแรกก่อนที่จะเจอพ่อค้าคนนี้ผมก็จะทำฟาร์มวัวอยู่แล้วนะเพราะว่ามัน มันได้ทั้งเนื้อทั้งหนังนะทุกคนเออ และนมมันก็เอาไว้ล้างยาพิษได้ด้วยนะทุกคนเอองั้นไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะเดี๋ยวผม ทำฟาร์มวัวดีกว่านะทุกคนนี่ผมก็ปลูกข้าวรอไว้แล้วนะ นี่แหละเหตุผลที่ผมปลูกข้าวนี่ไงผมก็ได้ขนมปังได้อะไรมาแล้ว ก่อนอื่นนะทุกคนผมได้เพชรมาแล้วผมก็ต้อง ใช้อุปกรณ์เพชรซะหน่อยนะผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยตั้งแต่แบบ ตั้งแต่ได้เพชรปุ๊บผมก็กดออกเกมเลย ได้เพชรมาเยอะพอสมควรนะผมก็จะทำดาบเพชรแล้วนะ อืม ไอ้ไม้นะต้องทำกรงสัตว์ก่อนนะเอ้ยเสียงหลง เอ สติ๊กคราฟไว้ สักหนึ่ง โอเคเราได้รั้วทั้งหมดสามสิบหกอันนะทุกคน พอหรือเปล่าเอ้ยเดี๋ยว ทำเอ้ยไม่ไม่ไม่เดี๋ยวใช้คนแกะนะทุกคน ตรงนี้แหละ โอเคเราก็ขุดตรงนี้ไว้ก่อน โอ้โหเจอแล้วมาอยู่หน้าบ้านเลย อุ้ยสองตัว โอ้โหโอเค ครบละ มามามามันเกิดมาคู่กันนะทุกคน ชึบ เข้ามาเข้ามา <coughs> แป๊บนึงแป๊บนึง โอเค มามาอีกตัวหนึ่ง ชึบ นี่ได้แล้วอุ้ย ลูกวัว โอเคเดี๋ยวผมจะลองเก็บนมวัวดูนะ ถังน้ำอยู่ไหนละ ผมไม่เคยเก็บนมวัวมาก่อนเลยนะทุกคน ก็คลิกได้เลยเหรอวะ ใช่ไหม นี่ไง มามามาอีกตัวหนึ่ง โอเค เราจะเอานมไปขายนะทุกคน โอเคพ่อค้าผมมาขายของ อุ้ย นี่มันถือไดมอนด์เลย มันรู้ไงว่าเราจะเอามาขาย ชึบ ชึบ อ่า โอเคนะทุกคน เราก็ได้ไดมอนด์มาสี่อันแล้วนะ โอเค อุ้ย อันนี้เป็น pickaxe enchant เดี๋ยวมาซื้อนะพ่อค้า โอ้ย โอเคทุกคนเราเจอวัวอีกละ มามามา ตรงไหนที่มีวัวเราก็ล่อไปหมดนะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเฮียเชี่ย ตกที่สูงตาย โคตรเฮียเลยทุกคน ชึบ โอเค เรียบร้อย ขึ้นบันไดดีกว่านะทุกคน เฮ้ย โอ้ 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 เริ่มไม่ตลกแล้วสิ เฮ้ย โอเค เรามีขวานเพชร เรามีอุปกรณ์ยังชีพที่เป็นเพชรแล้วนะ โอเค มา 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 มากิน มากิน อืม ปั๊ม ปั๊ม โอ้ย ถังน้ำก็หาย ไอเวนเอ้ย <laughs> อ๋อไม่ เราถังน้ำไม่ได้หาย เราขายไปนะทุกคน เออ ลืมลืมลืม นี่ เดินขึ้นได้เลยนะทุกคน ไปปั๊มเงินเลย ห้าถัง เตรียมตัวเป็นคนรวยได้เลยไอ้น้อง นี่ ผม ก่อนที่ผมจะตัด ตอนที่ผมตัดคลิปไปอ่ะ เออ ผมก็ได้มาทำทางนะ นี่เป็นทางที่เดินไปร้านค้าเลย สะดวกเลย นี่ พ่อค้าผมมาแล้ว เอ้า เอ้า พ่อค้าหายไปไหนวะ ฮัลโหล ฮัลโหล เอ้า เนี่ยทุกคนพ่อค้าหายอีกละ คือคนก่อนหน้านี้ผมก็ขุดหลุมใส่ไว้มันก็หาย คนนี้มันก็หายอีก <laughs> ไม่เอ้ย แต่ไม่เป็นไรนะทุกคน คือผมเจอวัวไง อย่างน้อยก็เอาวัวกลับบ้าน อ๋อติดติด ถ้าเรากินนมในเกมเราจะตัวสูงไหมวะ น่าคิดเหมือนกัน นี่นะทุกคนเมื่อก่อนหน้านี้ผมตกลงไปนะ ผมเลยทำสะพานนะทุกคน เออ เลยนะ เออ วัวหลุด วัวหลุด เข้ามา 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 รีบล้อมคอก อืม เรียบร้อย กรงวัวของเรา เสร็จละ แล้วก็ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะทำที่หาเพชรใต้บ้านไปเลยนะ เออ ผม ผมจะทำที่หาเพชรใต้บ้านไปเลย จะได้ หาง่ายๆนะ จะได้ลงไปง่ายๆเลย โอเค ผมจะทำตรง ตรงนี้แหละ โอเค เราต้องมีที่ขุดดิน ขุดตรงนี้ก่อน ต้องลงไปถึง ลบห้าสิบเก้าเลยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมลงมาอีกรอบ เดี๋ยวผมไปตัดไม้ก่อน ตอนนี้ผมก็พร้อมลงไปข้างล่างกันนะ คุณลงไปเลย คือเมื่อกี้ผมกด กดหยุดอัดคลิปไปใช่ไหม คือผมจะทำตรงนี้ให้เสร็จ แล้วคือผมลงมาแล้วผมเจอ <laughs> เจอเพชรเลยทุกคน โอ้ยเฮีย โคตรโชคดีอะ โอเค ตอนนี้เราก็เจอ วาย ห้าสิบเก้า นะทุกคน เดี๋ยวผมจะขุดเป็นห้องนะ ขุดเป็นห้องไว้ก่อน ตอนนี้ เอ่อ ทางลงไปฟาร์มเพชรของเราก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน นี่เดี๋ยวผมจะลองให้ทุกคนดู แบบหยอดตัวลงไปเลยนะทุกคน นั่นยี่เป็นไง เป็นไง นี่ไงถึงแล้ว แล้วผมก็ขุดไว้นิดนึงละ ยังไม่ได้ทำอะไรมากเลย <laughs> ก็เดี๋ยวน่าจะมา ขุดต่อนอกรอบนะทุกคน ตรงที่มันมีลาวาเดี๋ยวผมจะทำประตูนรกดีกว่านะทุกคน เออ ทำประตูนรกดีกว่า สิบบล็อกพอแหละ เพราะมันขุดโคตรนานเลย เผื่อไปด้วยดีกว่า ผมจะขุดเผื่อไปทำมันนั่น ไอ้โต๊ะ enchant ทุกคนเออ กว่าจะได้แต่ละบล็อก ตรงนี้แล้วก็หนึ่งสองสาม ตรงนี้ โอเค หนึ่งสองสาม ปึ๊บ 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 นี่สไลด์โยคน ประตูนรก สวยไหม นี่ถ้าถ้าแบบนี้วิวสวยไหม จะได้เอาไว้ถ่ายปกคลิป <laughs> นี่ เสร็จแล้วนะ ประตูนรก แต่ว่าต้องจุดด้วยนะ อ้าว เราลืมกรวดที่เอาไว้ทำไฟแช็กไว้ข้างล่าง ไอ้เหี้ยเอ้ย เราได้เก็บไว้บ้างไหมวะ อืม ไม่มี โอเค กูต้องลงไปข้างล่างอีกละ นี่ประตูนรก โอเค แล้วต้องวางเหล็ก เดี๋ยวเหล็กอยู่ในกล่องเก็บของ นี่ มันก็จะไม่มีซะอีก <laughs> โอเค ได้ไฟแช็กแล้วทุกคน ก็ต้องจุดแล้วไง หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ โอเค ประตูนรกเราก็เสร็จแล้วนะ แต่ผมจะยังไม่เข้าไปนะ ผมจะเข้าไป part หน้านะทุกคน เออ ก็เสร็จแล้ว ประตูนรก เดี๋ยว part หน้าจะเข้าไปตะลุยกันนะ เดี๋ยวพอจบคลิปเดี๋ยวผมจะไปขุดเพชรเพิ่มนะทุกคน เออ แล้วก็คลิปหน้าก็น่าจะ full ชุดเกราะเพชรแล้วนะ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะทุกคน ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย